ก็คือความแรงของสัญญาณที่ปล่อยออกไปนะครับ เพราะว่าไอ้ ถ้าซอสที่ทำมาให้เราเลือกแบบนี้ ก็คืออย่างที่2โวลต์กับ4โวลต์อย่างเงี้ย high ก็เป็น 4 คือสัญญาณมันแรง มันจะไป match กับแอมที่บางที คือคนออกแบบแอมอ่ะคือวิธีการเนี่ยภาคขยายมันต้องมี แต่ถ้าขยายเยอะ noise มันก็ขึ้นมาด้วย บางคนออกแบบก็รักษาขยายในอัตราที่ noise ต่ำที่สุด นะครับแอมบางตัวเขาก็ออกแบบเสร็จทั้งตัวแล้วเนี่ยเขาจะมาจูน gain กันตอนท้าย เหมือนกับว่าคุณติดอุปกรณ์มาครบมาตลอดทางแล้ว ตอนจะปล่อยออกไปเนี่ยเขาจะมาปรับ gain ว่าจะปล่อยออกไปเยอะ หรือปล่อยออกไปน้อย นะครับ ถ้าปล่อยไปเยอะ ถ้าอุปกรณ์ที่ใช้ในระหว่างทางทั้งหมดเนี่ยระบบ ground มันป้องกัน noise ไม่ดี ปล่อย gain สูงปั๊บ noise มันจะตามขึ้นมา สเปคไม่สวย แต่ไปดูที่ค่า SN to noise ratio นะครับเขาก็จะลด gain ลงไป หรือถ้าเกิดเขามีให้เลือกเพื่อให้ match ตรงนี้มันเกี่ยวกับการ match input ของภาคแอม แอมบางตัวมันอย่างที่บอกถ้ามันได้สัญญาณ gain มาเบา ตัวมันเองสมมติมันตั้ง gain คงที่ไว้ค่าเดียว แอมดีๆ preamp ดีๆ บางตัวก็มีปรับ gain input ได้ นะครับ สามารถจะ ถ้าซอสปรับไม่ได้ ปล่อยมาเบา preamp ดีๆ มันก็ปรับให้รับ gain เบาแล้วไปขยายอัตราขยายเพิ่มได้ นั่นอย่าง pre ที่ดี แล้วถ้าซอสมันให้เลือกได้ แอมเรา gain คงที่ เราก็เลือก output จากซอสให้มัน match กับ gain ของ pre สมมติ pre เราแรง gain ที่ซอสเราเลือก high แรงแรงเจอแรง มันจะ peak peak นี่คือเร่ง volume นิดเดียวดังลั่นเลย อันนี้เท่ากับ gain mismatch แล้ว ข้อสังเกตง่ายๆนะ ถ้าไปเจอแบบเวงรูป volume แค่นิดเดียวเองเสียงโอ้โหมันพุ่งๆดัง ๆ ออกมาเงี้ย ถ้าเมื่อไหร่เสียงมันดังแบบพุ่งๆอ่ะ แสดงว่า gain เรา match mismatch แล้ว gain ไม่ match วิธีการที่ gain match ในแง่ของ user ในการสังเกต volume จะต้องเป็นไปตามความดัง เหมือนกับ อันนี้ตัวอย่างอะไรเดีย feeling มันคล้ายๆกับรถที่มันไปตั้ง ไอ้ อะไรเขาเรียกรอบต่ำรอบเดินต่ำอ่ะซึ่งเครื่องยนต์ทุกเครื่องพอเราสตาร์ทรถยังไม่วิ่งมันจะมีรอบเกิดขึ้นแล้วรอบเครื่องยนต์ประมาณสัก750รอบ นั่นถือว่าปกติถูกไหมยังไม่ถึง1,000รอบ มันจะมีเข็มขึ้นมาตอนนั้นคือเครื่องยนต์ทำงานแล้ว พร้อมที่จะออกเราเหยียบคันเร่งปุ๊บมันพุ่งเลย ตรงเนี้ยให้เรา feeling เหมือนกับว่าเราเหยียบปุ๊บเราได้รู้สึกว่าการตอบสนองความเร็วของรถเป็นไปตามเท้าเรา เหยียบปั๊บพุ่งปุ๊บเหยียบเร็วพุ่งเร็ว ชะลอยกปุ๊บมันถดกำลังลงถ้าอย่างเงี้ยถือว่า gain พอดีกัน volume แอมก็เหมือนกัน ถ้าเราฟังแล้วเหมือนกับเสียงมันหุบหุบมันไม่ค่อยออกเร่งไปนิดนึงมันดังขึ้นมานิดนึงก็โอเคโอเค อยากให้แรงนิดเดียวเร่งนิดเดียวมันก็ดังขึ้นมานิดนึงตามความรู้สึกเราอะตรงนั้นถือว่า gain กำลังพอดี เพราะฉะนั้นถ้ามีให้ปรับแค่ High กับ Low ก็ลองดูตรงนี้ feeling นี่แหละ นะครับมันตอบได้ยากคือเอาสเปคมาคุยมันก็ไม่จบเพราะว่าการวัด gain น่ะอย่างที่บอกมันสวิงมันเป็น dynamic swing มันไม่ได้เป็นค่า constant อยู่กับที่เพราะสัญญาณเพลงมันสวิง บางช่วงเพลงมันเบาบางช่วงเพลงมันดังมันสวิงมันเวลาเขาระบุค่าพวกนี้สเปคมันจะระบุเป็นค่า average ซึ่ง average ตรงนี้มันจะเบาเกินไปโดยฟังไปนานๆคุณถึงจะรู้ว่าเอ้ยมัน volume นี้มันเบาไป มันเหมือนดังพอแหละแต่ฟังเพลงมันไม่ค่อยมี dynamic นั่นคือเบาไปเราก็เลือกเป็น high นะครับวิธีการเราแค่ตรงนี้แหละนะฮะ มันเครื่องดีๆมันจะให้เลือก gain ได้ preamp ดีๆเลือกได้ high mid low ด้วยซ้ำไปนะยิ่งละเอียดมาอีกนะ